สวัสดีครับ คลิปนี้มาเป็นการติดต่อกับ support นะครับ ของกระดาน VinDAX นะฮะผมโอนเหรียญตั้งแต่เมื่อเช้ายังไม่ได้นะโอนเหรียญในช่วงช่วงไหนวะช่วงที่ไลฟ์สดนะครับประมาณเก้าโมงกว่าๆนะครับอ่าเดี๋ยวนี่แหละเทเลแกรมมันจำเป็นต้องมีเทเลแกรมเราต้องสมัครเทเลแกรมนะครับ เดี๋ยวอันนี้ก็จะเป็น support ของกระดาน VinDAX นะครับ เดี๋ยวผมกรอกลงทะเบียนเทเลแกรมเครื่องภรรยาก่อนนะ เพราะว่าเมื่อเช้าสมัครเครื่องภรรยาแล้วก็โอนเหรียญ M เอ็ม เอ็ม เอส ซี โอเคนะ เดี๋ยวไปที่กระดาน VinDAX นะ แล้วเราก็จิ้มตรงนี้นะครับ ไปหา support เอาชัวร์ๆนะอย่าไปติดต่อ support ตัวปลอมนะ โอเคผมพิมพ์ค้นหาเลยนะ พิมพ์ค้นหาข้างบนเนี่ย VinDAX VinDAX Support นะอ่าผมก็เช็คก่อนว่าใช่ตัวจริงไหม ตัวจริงนะน่าจะตัวจริงนะ เพราะว่าอันนี้เครื่องหนึ่งเครื่องนี้เป็นเครื่องของผมเองนะครับ VinDAX Support นะฮะโอเคอันนี้เราก็แชทเลยนะครับ แจ้งเรื่องของเรานะฮะเดี๋ยวผมก็จะเอ่อเอ่อเอ่อยังไงดี ต้องแบบภาษาอังกฤษ <laughs> ต้องใช้ Google แปลนะคุยคุยกับเขาว่าฉันโอนเหรียญไป เดี๋ยวนะ ผมก็มีเตรียมอะไรไปบ้างถ้าจะคุยกับเขานะอ่าสิ่งที่ต้องเตรียมนะครับนี่นะครับอ่าโอเค นี่คือที่อยู่ที่เรากระดานที่เราใช้ แล้วก็นี่ประวัติการโอนนะครับ ประวัติการโอน แล้วก็มี transaction แล้วก็มีอ่าอีเมลของเรานะฮะเราก็แจ้งไปที่ support นะครับอ่าแล้วก็เอารูปภาพนี่แจ้งอีเมลไปก่อนเลยนะฮะจากประสบการณ์ที่ติดต่อมาแล้วหลายรอบนะครับ เอารูปภาพไปนะครับอ่าสองรูปภาพนี้เขาอาจจะยังไม่ตอบทันทีแต่ว่าอ่าเราก็จะแจ้งเขานะครับ ว่าเรายังไม่ได้เหรียญนะฮะนี่นะครับ แจ้งเขาไปแบบนี้นะฮะเขายังไม่ตอบทันทีหรอกอ่าเดี๋ยวหาวิธีคุยภาษาอังกฤษหน่อยผมก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษนะแต่ก็พอจะรู้วิธีช่องทางนะครับอ่านี่นะครับไปที่ตัวเอาตัวแปลแปลภาษานะครับอ่าแปลภาษาแล้วก็พิมพ์ภาษาไทยนั่นแหละ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะอ่าโอนเหรียญตั้งแต่เช้ายังไม่ได้ ยังไม่ได้รับเหรียญช่วยตรวจสอบให้หน่อย ประมาณนี้นะครับอ่าโอเคอันนี้คือตัวอย่างนะครับ สวัสดีแอดมินฉันโอนร้อย M Cat เอ็ม Coin ตอนสิบโมงตรวจสอบให้หน่อยขอบคุณอะไรก็แค่นี้ก็พอนะฮะไม่ต้องไปพิธีรีตองแล้วก็ ถ้าแอดมินตัวจริงเขาจะไม่ขออะไรเราเพิ่มเติมนะฮะเขาจะขอเราแค่ อีเมลอย่างเดียวนะครับ เราก็ส่งหลักฐานไปแค่นี้นะครับ ส่งหลักฐานไปแค่นี้นะ มี transaction มีอีเมลของเรา มีรูป คิว อาร์ code การโอนนะครับ แล้วก็รอเขาตอบ เขาก็จะตอบมาสั้นๆ กลับไปดูบัญชีของคุณแค่นั้นแหละครับนะฮะนี่ขั้นแรกในการ เราต้องรู้จักใครเป็นแอดมินตัวจริงนะครับ นะฮะ ถ้าแอดมินตัวปลอมเขาจะขอ สิบสอง วลีคุณขอนู่นนี่นั่นระวังนะครับ ระวังนะหลอกนะอ่าโอเคนะฮะนี่คือ อ่า at VinDAX dex ตัวใหญ่แล้วก็ s support นะนี่คือแอดมินตัวจริงนะ ผมติดต่อมาแล้ว สองสาม ครั้งนะครับ โอเคพอดีใช้เครื่องภรรยาที่สมัครไปเมื่อเช้านี้นะที่ไลฟ์สดนะที่โอนเข้าไปแล้วยังไม่ได้รับเหรียญ ก็เลยต้องเข้ามาแจ้งเรื่องไว้ ให้แอดมินเขาได้รับทราบแค่นั้นเองนะครับ